ครับวันนี้ก็มามาไลฟ์หนึ่งวันนะครับ ผมมีหนุ่มๆขึ้นฝูงมาสองตัวนะครับ สองตัวเป็นพี่น้องกันเดี๋ยวผมพาชมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น สีประดู่นะครับ ประดู่ยอมยอมกะกะนะครับ อืม อายุประมาณแปดเดือนนะครับเจ็ดเดือนแปดเดือนนะ นี่ครับ สวยๆเลยครับ มีสองตัวพี่น้องนะครับ คางเขาๆนะครับ พวกนี้จะจะเป็นสีแดงๆนะครับ อีกตัวมันเป็นสีแดงนะครับ อันนี้อันนี้ออกเป็นประดู่นะครับ ประดู่ออก ด่างๆนิดนึงครับหัวงอกๆนะครับ สวยนะครับ สวยนะ เป็นไก่สวยนะครับ เอ่อรอยชนอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองห้าสองหกนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ไก่ติดผอมนะครับ เพราะว่า เอ่อ เพิ่งจับขึ้นฝูงมาครับ ไก่ติดผอมแล้วก็น่าจะ อาจจะกินไม่ถึงนะครับ มันก็เลยติดผอมนิดนึงนะครับ แต่โครงสร้างกระดูกนะครับ อยู่ในเกณฑ์ประมาณสองห้าสองหกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงครับ ก็ไม่ตวงสีแดงนะครับแต่ผมพาไปสีแดง นี่โคตรสวยเลยครับ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงนะครับคางเขาเหมือนกันนะครับ นี่ สวยมากๆเลยครับ พวกนี้เป็นไก่เชิงนะครับ ไม่ใช่พม่านะ เป็นไก่เชิงนะครับ นี่ คางเขาเหมือนกันทั้งคู่ครับผม แต่ตัวนั้นจะเป็นออก ประดู่นะครับประดู่คางเขาหย่อมกะ นะครับ หัวปีกเขาเนี่ยครับ หัวปีก หัวปีกแล้วก็หัวเขาอะครับ แล้วก็เป็นข้อขาเนี่ยครับ เป็นหย่อมกะ เป็นแบบพระเจ้าข้าพระองค์อะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ สวยนะครับ สวยนะ นะครับ ตัวนี้สีแดงปัดเลยครับ ก็ รอยชนนะครับ รอยชนเขานะครับ มันอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองห้านะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ เพราะว่า อ่า ไก่ยังติดแบบผอมๆนะครับ ก็มาอยู่กับผมเนี่ยครับ มันกินข้าวเก่งเลยครับ กินข้าวเก่งเลย อ่าอยู่กับลูกฟาร์มอาจจะกินไม่ถึงนะครับ กินไม่ถึงแล้วก็ ติดตัววงตัวเมียมันก็ ไม่ค่อยกินข้าวนะครับ แล้วก็อาจจะกินไม่ถึงด้วยนะครับ อ่าหลังจากนี้นะครับ อ่าผมกะว่าประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ ไก่เนี่ยจะขยายขึ้นนะครับแต่ไก่ไก่จะขยายขึ้นแล้วก็ จะเต็มเวทนะครับ ถ้าเลี้ยงเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงให้กินถึงนะครับ ก็จะเต็มเวทอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองห้าสองหกนะครับ ทั้งคู่เลย เพราะว่า เขาเป็นไก่ช่วง ช่วงเขาได้นะครับ เขาไม่เตี้ยนะครับ เป็นไก่ช่วง อ่า ช่วง ช่วงชกเขาครับ ช่วงชกรอยชนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองห้าสองหกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ นี่ครับ มีสองตัวพี่น้องนะครับ ครับ ก็สนก็มาพูดคุยกันได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับ สอบถามได้นะครับ ขอดูรายละเอียดได้นะครับ ผมก็ มีเรื่อยๆนะครับ แต่ก็มีไม่เยอะมากครับ อย่างถ้าเกิดหมดหมดไอ้คู่นี้ไปก็จะเป็น รุ่น เจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือนก็ยังไม่สู้นะครับ ก็ต้องปล่อยรออีกพักหนึ่งนะครับ ก็ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับเพื่อนมีเพื่อนๆพี่ๆสนใจกันหลายคนเลยครับ ที่ว่า เป็นวันสิบสองสิงหานะครับ เป็นวันแม่ครับ ที่ผม จัดโปรไปครับ ก็ มันเป็นรุ่น ห้าหกเดือนนะครับ ก็เกิดจากแม่พันธุ์หลักกับพ่อพันธุ์หลักทั้งหมดเลยครับ ที่ที่ผม ที่ เอฟ ซี ติดต่อไปครับ ทั้งหมดมันสิบเอ็ดตัวนะครับสิบเอ็ดตัวแล้วก็ ผม ไม่มีแล้วครับ รุ่นนี้จะไม่มีแล้วนะครับ ก็รุ่นสาวๆแบบนี้ก็จะหมดแล้วครับ จะมี รุ่นหนึ่งผมก็เก็บไปใช้งานอยู่ก็คือเป็นแม่พันธุ์นะครับ ส่วนรุ่นเบอร์ ตัวเมียนะครับเฉพาะตัวเมียที่เป็นรุ่นห้าหกเดือนตัวนี้ไม่มีไม่มีแล้วนะครับ ครับผม ก็ต้องขอบขอบขอบขอขอบคุณมากๆนะครับ พี่เพื่อนๆที่ ยังติดต่อกันยังพูดคุยกันนะครับ เอฟ ซี เก่าๆลูกค้าเก่าก็ยังมา ติดต่อทักทายนะครับ ก็จะมีอะไรก็จะมาอัปเดตนะครับ ให้ชมเรื่อยๆนะครับผม ครับ วันนี้ก็ต้องนะครับ ร้อนมากๆอากาศนะครับ โอ้โห หมดฝนก็คือร้อนจัดเลยครับ อากาศโอ้โหสุดๆนะครับ ไก่นี่หอบฮอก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 เลยครับ ต้องฉีดน้ำมดนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนจัดนะครับ ร้อนจัดร้อนจัดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่พรมน้ำไม่เช็ดน้ำนะครับ มีโอกาสหอบ แล้วก็โพกได้นะครับ ไม่ต้องออกกำลังกายนะครับ แค่ มันหอบเนี่ยครับ มันก็ มันก็จะ สูญเสียน้ำในร่างกายมันค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ก็ต้องระวังนะครับ ไก่ที่ว่าจะเป็นขี้ต๊อกนะครับ จะป่วยเป็นขี้ต๊อกอ่า ขี้ไม่ออกเนี่ยนะครับ ร้อนจัดแล้วก็บางตัวอาจจะขาดน้ำนะครับ ต้องคอยระวีระวังนะครับ ครับ สวัสดีครับ